สปอยด่วนมังงะดราก้อนบอลซุปเปอร์ในตอนที่ 103 ผลลัพธ์การต่อสู้โกคูปะทะกับโกฮังอย่างไม่เป็นทางการของสองพ่อลูกสุดยอดนักรบชาวไซย่าสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลซุปเปอร์ทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นสปอยด่วนมังงะดราก้อนบอลซุปเปอร์ในตอนที่ 103 นะครับและแน่นอนว่าหลังจากนี้ก็จะงดไปอย่างไม่มีกำหนดนะครับก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะงด 1 เดือนหรือกี่เดือนกันแน่นะครับโอเคเพื่อไม่เสียเวลาไปรับชมกันดีกว่านะครับว่าตอนนี้นะครับจะเดือดสมการรอคอยหรือเปล่านะครับเพราะเป็นการต่อสู้กันของโกคูที่ปะทะกับโกฮังด้วยเหตุการณ์ของมังงะดราก้อนบอลซุปเปอร์ในตอนที่ 103 นะครับเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้วโดยโกฮังร่างบีดนั้นนะครับได้ต่อสู้กับโกคูเพื่อทำการวัดพลังกันซึ่งสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยนะครับในตอนนี้เนี่ยโกฮังร่างบีดนั้นนะครับมีความแข็งแกร่งนะครับและพลังการโจมตีที่สูงมากๆเลยนะครับสามารถโจมตีโกคูร่าง Ultra Instinct นะครับกระเด็นไปได้ทั้งที่โกคูนั้นนะครับใช้ร่างกายของตนเองนั้นบล็อกนะครับการโจมตีนั้นเอาไว้ก็เล่นเอาโกคูนั้นถึงกับชมโกฮังเลยแหละครับว่าโกฮังนั้นนะครับเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะครับที่สามารถปลดล็อกมาได้แบบเรื่อยๆเลยนะครับความแข็งแกร่งของโกฮังและก็ชมอีกแหละครับว่าความแข็งแกร่งครั้งนี้ของโกฮังนั้นก็มาจากการฝึกฝนของโกฮังนะครับโกฮังในตอนนี้เนี่ยได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับหมายถึงว่า mindset ของโกฮังนั้นได้เปลี่ยนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ถึงอย่างนั้นนะครับโกคูของเรานั้นก็ขิงกับโกฮังในทันทีนะครับโดยบอกแหละครับว่านะครับเขานั้นจะโชว์ให้เห็นแล้วว่าร่างกายของเขานั้นก็ไม่ธรรมดาด้วยเช่นกันนะครับมันเป็นมาจากการที่โกคูนั้นก็เพียรฝึกฝนมาอย่างหนักมาโดยตลอดเลยหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าโกคูร่าง Ultra Instinct นะครับค่อยๆลอยขึ้นไปบนฟ้านะครับแล้วก็ตั้งสติของตนเองและเข้าถึงแก่น Ultra Instinct ขั้นสมบูรณ์แบบนะครับและพี่แกนั้นนะครับก็โจมตีด้วยความเร็วสูงนะครับเล่นเอาโกฮังนั้นมองไม่ทันเลยนะครับโดยโกคูร่าง Ultra Instinct นั้นสามารถเตะโกฮังด้านหลังได้นะครับโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับและในช่วงพริบตาเดียวโกคูนั้นนะครับก็สามารถโจมตีต่อเนื่องใส่โกฮังได้นะครับหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าโกฮังนั้นนะครับที่โกรธสุดขีดเลยนะครับพยายามจะโจมตีเข้าใส่โกคูแต่โกคูร่าง Ultra Instinct นั้นก็สามารถหลบนะครับทุกหมัดทุกการโจมตีของโกฮังร่างบีดได้เบจิต้านะครับที่ดูการต่อสู้อยู่นะครับถึงกับสบถออกมาเลยแหละครับว่าในตอนนี้นะครับเจ้าคาคารอตหมายถึงโกคูนั่นแหละใช้นะครับสัญชาตญาณการต่อสู้ของตนเองนะครับในการคุมเกมการต่อสู้ครั้งนี้ไว้หมดแล้ว และก็บอกแหละครับว่านะครับสองคนนี้ระหว่างโกคูกับโกฮังนั้นมันมีช่องว่างอยู่นะครับโดยช่องว่างของสองคนนี้ก็คือประสบการณ์ด้านการต่อสู้นี่แหละเล่นเอาโกฮังนะครับที่ถูกพ่อของตัวเองนั้นสั่งสอนไปนะครับก็ชมเลยแหละครับว่าได้เห็นนะครับร่าง Ultra Instinct ของโกคูนั้นนะครับที่เป็นพลังขั้นสูงในการต่อสู้เนี่ยก็ยอมรับเลยแหละครับว่ามันเป็นอะไรที่มันไม่ธรรมดาโกคูก็เลยขิงกลับเลยแหละครับว่าถ้าหากใช้ได้ชำนาญแล้วเหรอก็นะครับร่างกายเนี่ยจะเคลื่อนไหวไปได้เองแต่โกฮังนั้นนะครับก็ไม่ได้ยอมในตัวของโกคูนะครับโดยโกฮังก็บอกแหละครับว่าเขานั้นนะครับก็มีความเป็นสัตว์ร้ายในตัวเองอยู่นะครับด้วยร่างบีดของตนเองหลังจากนั้นโกฮังได้ตั้งท่านะครับเพื่อจะทำการชาร์จพลังซึ่งสิ่งที่เราได้เห็นนั้นโกฮังที่ชาร์จพลังนะครับพลังของเขานั้นล้นมากๆเลยนะครับเป็นพลังที่มหาศาล แต่เบจิต้านั้นนะครับก็ยังเกิดข้อสงสัยอยู่แหละครับว่าโกฮังนั้นจะสามารถควบคุมพลังที่มหาศาลของตนเองได้จริงหรือเปล่านะครับแต่หลังจากนั้นก็เกิดเรื่องช็อกเกิดขึ้นนะครับเบจิต้าช็อกมากๆกับความเร็วในการโจมตีของโกฮังนะครับที่มันเร็วแบบมหาศาลมากๆเลยนะครับปราณสายฟ้าฟาดปานนั้นเลยล่ะแต่โกฮังที่โจมตีด้วยความเร็วนั้นนะครับก็โจมตีโกคูไม่โดนนะครับโกคูสามารถหลบได้แต่เราก็ได้เห็นแล้วครับว่าการโจมตีของโกฮังมันทรงพลังมากๆเลยแค่หมัดของโกฮังนะครับที่เป็นแบบว่าหมัดต่อยนะครับโดนแต่ลมเนี่ยก็สามารถนะครับสร้างแรงกระทบกับโกคูได้แต่ท้ายที่สุดแล้วโกคูนั้นในร่าง Ultra Instinct ก็ยังสามารถหลบโกฮังได้ทุกการโจมตีแต่เมื่อต่อสู้ไปเรื่อยๆเราจะเห็นว่านะครับโกคูนั้นเนี่ยก็จะถูกโกฮังนั้นสามารถซัดโดนแล้วนะครับโดยเป็นการเตะไปนะครับจนทำให้โกคูนั้นกระเด็นซึ่งเรานั้นนะครับก็จะได้เห็นบทสนทนากันนะครับระหว่างวิสกับบิลนะครับโดยบิลสงสัยแหละครับว่าไอ้ร่างที่โกฮังเป็นอยู่ในตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นร่างนะครับซุปเปอร์ไซย่าหรือเปล่านะครับโดยวิสก็อธิบายแหละครับว่ามันไม่ใช่ซุปเปอร์ไซย่ามันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับที่โกฮังมีนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นความพิเศษในตัวของโกฮังที่สามารถไปถึงจุดนั้นได้และแล้วนะครับการต่อสู้ก็ถูกตัดมาที่โกคูกับโกฮังอีกครั้งหนึ่งซึ่งโกฮังนั้นก็ยังมุ่งหน้าในการโจมตีเข้าใส่โกคูต่อนะครับโดยโกคูนั้นเนี่ยก็ตั้งรับการโจมตีของโกฮังได้และท้ายที่สุดนะครับโกคูนั้นนะครับก็เหมือนเป็นการใช้แบบว่าเป็นการต่อยลมนะครับอัดไปที่ท้องของโกฮังจนตัวของโกฮังนั้นกระเด็นไปนะครับแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นโกคูนั้นนะครับก็ได้คืนสภาพกลับมาเป็นร่างปกติของตนเองนะครับแล้วก็ได้พูดแหละครับว่าเขานั้นนะครับได้รู้แล้วถึงความแข็งแกร่งของโกฮังเท่านี้ก็มากเพียงพอแล้วนะครับมันเป็นอะไรที่มันยอดเยี่ยมจริงๆโดยโกคูก็พูดกับโกฮังแหละครับว่าโกฮังในตอนนี้เนี่ยไปได้ไกลมากๆเลยนะครับก็คือสามารถก้าวกระโดดไปได้ไกลมากๆนะครับเพียงแค่การต่อสู้ไม่กี่ครั้งเท่านั้น และก็บอกแหละครับว่าโลกนั้นนะครับก็ปลอดภัยนะครับถึงแม้ว่าทางด้านของโกคูนั้นไม่อยู่โดยโกคูก็บอกกับโกฮังเลยแหละครับว่าเขานั้นนะครับอยากจะให้โกฮังนั้นเนี่ยได้ลองต่อสู้กับคนคนหนึ่งก่อนและโกคูนะครับก็หันไปมองที่โบรลี่นะครับแล้วก็บอกทางด้านโบรลี่เลยแหละครับว่าต้องการจะต่อสู้กับโกฮังหรือเปล่าตัดไปที่เบจิต้านะครับเดินมาใกล้ๆโกคูแล้วก็ถามโกคูแหละครับว่าแน่ใจแล้วเหรอนะครับที่ไม่อยากจะตัดสินผลแพ้ชนะกับโกฮังโดยโกคูก็บอกแหละครับว่าไอ้เรื่องชนะหรือไม่ชนะโกฮังเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรเลยเขานั้นนะครับต้องการเพียงแค่ตรวจสอบความแข็งแกร่งของโกฮังในตอนนี้เท่านั้นและเขาดีใจด้วยนะครับมีอะไรมากมายเลยที่เขานั้นตั้งหน้าตั้งตารอมากกว่านี้โดยโกคูก็บอกแหละครับว่าเขานั้นรู้สึกได้นะครับว่าในตัวของโกฮังกับโบรลี่ทั้งสองคนนั้นเนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับเบจิต้าก็เลยพูดกับโกคูเลยแหละครับว่าที่แกหมายถึงเนี่ยโบรลี่เนี่ยมีความคล้ายคลึงกับบีดหรือว่าเป็นสัตว์ป่าเหมือนโกฮังใช่ไหมล่ะโกคูก็เลยบอกแหละครับว่าเขานั้นก็หวังว่านะครับไอ้สิ่งนี้เนี่ยจะสามารถกระตุ้นในตัวของโบรลี่ขึ้นมาได้บ้างหลังจากนั้นนะครับเราจะเห็นโกฮังนั้นได้ปะทะกับโบรลี่นะครับซึ่งการต่อสู้ของทั้งสองคนนี้เนี่ยทั้งสองคนไม่ได้กลายเป็นร่างสุดยอดของตัวเองนะทั้งสองคนเป็นร่าง base เท่านั้นในการต่อสู้ก็คือร่างแรกนี่แหละในการต่อสู้โดยการต่อสู้ในตอนแรกนั้นเนี่ยก็ออกแนวสูสีกันจนในท้ายที่สุดโกฮังนั้นได้กลายร่างเป็นร่างบีดนะครับแล้วก็พุ่งมาด้วยความเร็วสูงโจมตีเข้าใส่โบรลี่โบรลี่สามารถบล็อกการโจมตีของโกฮังได้แต่หมัดของโกฮังนั้นรุนแรงมากๆเลยจนทำให้โบรลี่นั้นกระเด็นไปไกลนะครับหลังจากนั้นโบรลี่นะครับก็โดนยำส้นทีนนะครับของโกฮังใหญ่เลย และแล้วหลังจากนั้นโบรลี่นะครับได้แปลงร่างนะครับเป็นร่างซูเปอร์ไซย่านะครับซึ่งการเป็นซูเปอร์ไซย่าของเขาในตอนนี้เขานั้นสามารถควบคุมนะครับร่างซูเปอร์ไซย่าของตนเองได้แล้วนะครับคือก่อนหน้าเนี่ยโบรลี่คุมไม่ได้นะครับตาของเขาจะสีขาวใช่ไหมแล้วก็บ้าคลั่งไปเลยนะครับไม่สามารถควบคุมพลังของตัวเองได้แต่หนนี้สามารถควบคุมได้แล้วนะครับเล่นเอาเบจิต้าก็ชมเลยแหละครับว่าในตอนนี้โบรลี่นั้นนะครับสามารถควบคุมร่างซูเปอร์ไซย่าของตนเองได้นะครับเล่นเอาโกฮังที่ต่อสู้กับโบรลี่อยู่ในตอนนี้นะครับถึงกับเหงื่อตกเลยนะครับกับความแข็งแกร่งของโบลี่ในร่างซูเปอร์ไซย่าแต่ท่านบิลนะครับที่ดูการต่อสู้อยู่นะครับก็ได้วิเคราะห์แหละครับว่านะครับตอนนี้เนี่ยโบลี่เนี่ยก็เป็นเพียงแค่ซูเปอร์ไซย่าเท่านั้นแต่ถ้าหากวัดกันจริงๆแล้วเรื่องการควบคุมพลังได้ดีเนี่ยทางด้านของโกฮังนั้นยังสามารถควบคุมพลังของตัวเองได้ดีกว่าโบลี่อยู่ในตอนนี้ซึ่งเราก็จะเห็นว่าโกฮังนั้นจับขาของโบลี่เอาไว้นะครับแล้วก็ทำการเหวี่ยงโบลี่ไปมาเลยนะครับคือโบลี่ในตอนนี้เนี่ยถูกโกฮังจัดการนะครับเป็นเพราะว่าไม่สามารถควบคุมพลังตัวเองได้ดีเทียบเท่ากับโกฮังวิสที่เห็นการต่อสู้อยู่ก็เลยถามบิลแหละครับว่าแล้วในตอนนี้เนี่ยโกฮังนั้นเนี่ยจะสามารถเป็นแคนดิเดตในการเป็นเทพทำลายล้างคนต่อไปได้หรือเปล่านะครับโดยบิลก็บอกแหละครับว่าเจ้านั่นเนี่ยยังไม่ใช่หรอกเจ้านั่นดูเป็นคนจริงจังมากเกินไปเจ้านั่นเนี่ยคงไม่ทำลายล้างใครหรอกซึ่งเบจิต้าที่ดูการต่อสู้อยู่นะครับพี่แกก็โคตรหงุดหงิดหัวใจตัวเองเลยนะครับแล้วก็ตะโกนด่าในทันทีนี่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 มันได้เวลาของฉันแล้วฉันจะต่อสู้บ้างนี่เจ้าโกฮังมาสู้กับฉันเลยนะโกฮังที่สู้กับโบรลี่อยู่ก็งงเลยแหละครับที่อยู่ดีๆเบจิต้านั้นจะมาต่อสู้กับตนเองนะครับเพราะเขานั้นก็กำลังติดพันในการต่อสู้กับโบรลี่อยู่นะครับทรังกับโกเทนก็เลยอาสานะครับที่เป็นคนต่อสู้กับโบรลี่แทนหลังจากนั้นก็เกิดการต่อสู้มั่วบ้านงานในทันทีนะครับโกคูก็อยากมาต่อสู้ด้วยนะครับมาร่วมการต่อสู้ด้วยจึงเกิดการตะลุมบอลกันเกิดขึ้นนะครับเป็นการต่อสู้กัน5คนนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็เหมือนเป็นการวัดเชิงพลังกันเป็นการต่อสู้กันเอาสนุกเอามันนะครับซึ่งทั้งหมดนั้นเนี่ยก็หมดสภาพในการต่อสู้คือมันเป็นการต่อสู้เน้นเอาสนุกเอามันวัดพลังกันนะครับตามสไตล์นักรบชาวไซย่าและหลังจากนั้นนะครับเมื่อการต่อสู้จบแล้วนะครับก็เกิดการกินข้าวกันนะครับและก็โกคูนั้นเนี่ยก็กลับไปที่ดาวโลกนะครับก็คือพาทุกคนนั้นกลับไปที่ดาวโลกแล้วหลังจากนั้นเราจะเห็นนะครับโกคูนั้นก็ไปหาปังบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็เป็นการจบไปสำหรับมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์ในตอนที่103นะครับซึ่งก็ต้องรอตัวเต็มอีกทีแหละครับว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่เดือนหน้านั้นนะครับก็จะงดไปนะสำหรับมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์ซึ่งจะกลับมาตอนไหนก็ยังไม่ทราบนะครับก็เป็นผลกระทบละกันนะครับจากการเสียชีวิตไปของอาจารย์ชูยาม่าอากิระและทุกคนคิดยังไงบ้างกับตอนนี้นะครับผมว่าก็ออกแนวกักๆเหมือนกันนะครับให้เรานั้นยังไม่รู้บทสรุปผลแพ้ชนะว่าใครกันแน่นะครับเป็นฝ่ายที่เหนือกว่ากันนะครับแต่ก็แอบมีติ่งๆเลยครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปแหละว่ามันก็อยู่ที่การควบคุมพลังนะครับถ้าสามารถควบคุมพลังได้ก็จะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบมากกว่านะครับทุกคนก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับตอนนี้สนุกนะครับสมการรอคอยหรือเปล่าเดี๋ยวถ้าตัวเต็มมานั้นนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันอีกทีนะสำหรับมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์สำหรับวันนี้นะครับคงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ